สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นั้นมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นคันที่จอดอยู่ด้านหน้านัดนี้เลยนะคะ กับรถ Toyota ALTIS หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยสีขาวสวยๆคันนี้ไปใช้งานเลยนะคะสำหรับเพชรยนต์นะคะ สีขาวเป็นสีที่หายากมากๆเลยนะคะสำหรับอัลติสนะ ใครที่กำลังสนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ก็แนะนำคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นโฉมใหม่โฉมไม่ได้เช็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดกไก่บใบไม้ สามห้าสี่สอง กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ โคมเดิมแท้จากโรงงานเลยนะในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะ แม็กจากโรงงานเช่นกันนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นยางรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งเลยนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้ารอยซีลด้านในเดิมๆหัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะ มาตรงกระจกมองข้างนะคะ คันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่ครบทุกบานเลยนะคะ คันนี้นะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับรองว่าได้ไปนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ ในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตนะมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมแน่นอนนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เพชรยนต์นะคะคัดรถคุณภาพเกรด เอ มานำเสนอขายให้ลูกค้านะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะไม่มีแน่นอนนะคะ ไฟด้านท้ายนะคะ ดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยๆเลยนะคะ สนใจนะคะ โทรหานัดได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์โทรนัด add ไลน์เข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยนะคะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในจะตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ กุญแจ keyless ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์กลมๆ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยรถคันนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยสภาพเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะ เดี๋ยวนัดสตาร์ทรถให้ดูนะคะว่าคันนี้นะเลขไมล์น้อยมากเลย อยากจะบอก อ่า นี่เลยนะคะ ลูกค้า เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยๆเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ คอนโซลรถนะตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ฝ้าเพดานนะ ไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนเลยนะคะ ไม่มีลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะคะ ไฟติดครบทุกดวงนะลูกค้า รับรองว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ตรงด้านข้างให้ด้วยนะคะ ที่พักแขนนะคะ สามารถเปิดนะคะ เก็บสัมภาระได้ด้วยนะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ แต่ว่ารถคันนี้นะคะ อยู่ระหว่างการปรับสภาพนะคะ ลูกค้า เราจะถอดเบาะไปหนึ่งเบาะเนาะเบาะคนขับเราทำการถอดไปทำความสะอาดไปปรับสภาพให้ใหม่นะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ แต่ว่าเบาะรถนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจรับรองว่าถ้าปรับสภาพเสร็จนะคะคันนี้สวยๆแน่นอนนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ทำการนำเบาะคนขับเนาะไปทำการปรับสภาพให้อยู่นะคะ นัดมารีวิวให้ได้ชมก่อนนะหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะ ห้ามพลาดกันเลย มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ด้านหลังให้สองฝั่งเลยนะคะ ทั้งเบาะด้านข้างนะคะ แล้วก็เบาะคนขับจะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะ ปกติอยู่แล้ว แล้วก็มีที่เสียบชาร์จไฟให้สองรูนะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีเบจเนาะก็ทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะ ลูกค้าขอบยางนะคะ ทั้งสี่บานประตูนะ ลูกค้าสามารถดึงลงมาดูได้เลยนะคะ ในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยสีขาวสีหายากสวยๆคันนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอไปปลดล็อกกุญแจแป๊บหนึ่งนะคะ จริงๆเปิดได้สามแบบเลยนะ เปิดด้านในก็ได้ ด้านนอกก็ได้ แล้วก็เปิดจากกุญแจก็ได้นะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ กว้างๆกันเลย บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ มีในส่วนของถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ โครงสร้างนะคะเดิมๆ เดิมๆเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ เรื่องโครงสร้างลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้เลยนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ มีล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงให้ครบเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะเดิมๆไม่มีรอยสนิมเลยนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ โครงสร้างเดิมนะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมโครงสร้างเดิมแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ รถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ นานๆจะเข้ามานะ นานๆจะเข้ามานะคะ ในส่วนของรถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ใครสนใจรีบโทรมาได้เลยนะ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์โทรนัดนะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะ สภาพเดิมนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ ลูกค้า ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ รับรองว่าไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ คันหน้าเดิมๆนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ในส่วนของสติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจรถคันนี้นะคะ Toyota ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่ไม่น้อยมากนะคะ คันนี้ไปเลยนะคะใครที่สนใจนะคะ โทรหานัทนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นัทด้วยนะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย สำหรับวันนี้นะคะ นัทก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ